สวัสดีครับ จะพาน้องๆมาเปลี่ยนกรองแอร์นะ นี่
ทำไมเป็นอย่าง นี้
Honda Jazz นะครับผม เราก็จะกดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผม อ่ะก็ออกมา กล้องใหม่ นี่อ่ะเดี๋ยวให้เอาไปถ่ายรูปก่อน
เอา
ได้เอาแล้ว อ่ะ เอาเสียบอย
อ้าวเก้าแล้วนั่นน่ะเก้าแล้วนั่น
ฮะ
เก้าแล้วนั่นเพื่อนนั่น
เราเด็กผมเปลี่ยนใหม่ดินี่
เก้าแล้วนั่น
อ่ะมานะครับผม แล้วก็บีบลงมา แล้วก็หยิบสัมภาระไว้ นี่ไม่ได้ปลดไม่ได้เอาออกสุดนะ อ่ะแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับผมจึ๊บ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆดู เดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนนะ อ่ะดูชัดๆเอา เปิดแฟลชหน่อยดิ นี่ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ ให้เราบีบด้านข้างตรงนั้นซ้ายขวานะ ที่ Sandto บอกนะ ก็ดึงออกได้เลย โอเค เวลาใส่ครับผม แล้วก็ กดเข้าไป
ตัวเองจะถ่ายน้ำมันเครื่องของเขาจะทันบ่
ฐาน
เดี๋ยวเอาวีโอจะมาอีก
เห็นยานไหมอ่ะโอเค เรียบร้อยครับผม